ใครที่จามทุกเช้าน้ำมูกไหลเวลาอากาศเปลี่ยน หรือแพ้ฝุ่นง่ายมาก ฟังให้ดีนะคะ อาการเหล่านี้บางครั้งไม่ได้เกิดจากภูมิอ่อน แต่เกิดจากภูมิไม่สมดุลค่ะ ลำไส้เป็นแหล่งสร้างภูมิคุ้มกันกว่า 70% แล้วถ้าลำไส้เสียสมดุล ภูมิคุ้มกันก็จะรวนตามไปด้วย ทำให้เราเนี่ยตอบสนองไวต่อสิ่งที่มากระตุ้นมากเกินไปค่ะ จนเกิดเป็นอาการแพ้ สิ่งที่ช่วยได้ก็คือการเติมจุลินทรีย์ที่ดีเข้าสู่ร่างกายด้วยยูซานาโปรไบโอติกค่ะ ซึ่งมี LGG นะคะ หรือว่า Lactobacillus rhamnosus นะคะ คือจุลินทรีย์ที่มีชีวิตช่วยในการกระตุ้นการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันค่ะ ผ่านการพิสูจน์ด้านประสิทธิภาพแล้วด้วยผลงานวิจัยที่มีมากที่สุดเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ มากที่สุดในโลก แล้วก็ตัวต่อมาก็คือ BB12 ค่ะ Bifidobacterium animalis นะคะ ตัวนี้คือจุลินทรีย์ที่ช่วยปรับสมดุลระบบย่อยอาหารและระบบขับถ่าย ได้รับการรับรองคุณภาพโดยสถาบันวิจัยชั้นนำเช่นเดียวกันนะคะ หลายคนนะคะที่ได้ลองทานอย่างต่อเนื่องจะบอกว่าจามน้อยลง แพ้อากาศลดลงและรู้สึกสดชื่นมากขึ้น ดูแลลำไส้ของตัวเองเท่ากับการดูแลภูมิของตัวเองนะคะ ดังนั้นลองเลือกยูซานาโปรไบโอติกมาดูแลสุขภาพกันค่ะ